สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับก็สู่ช่วง Q and A ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกและก็ครั้งแรกจริงๆของเราเลยนะฮะซึ่งไม่เคยไปตอบที่ไหนมาก่อนนะครับซึ่งจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะเจาะลึกเจาะจงสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมนั้นจะตอบวงเล็บจะตอบนะจ๊ะคำถามแรกนะครับผมมีคำถามว่าพี่ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่เดี๋ยวนะเอาทีละคำถามแล้วกัน <laughs> เรื่องคำถามนะผมพี่ชื่ออะไร ผมชื่อ เอ่อเอ่อชื่ออะไรวะอืมอ๋อสมชายใช่ใช่ผมชื่อสมชายนะครับผมนะอายุเท่าไหร่นะครับผมอายุสองขวบครับแล้วก็ มีแฟนไหม มีแฟนครับผมมีแฟนมีแฟนมีแฟนอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับผมเออเปิดไปเปิดมาเริ่มจะคัดจมูกแล้วนะ <laughs> เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะเนื่องจากยังไม่หายหวัดสักเท่าไหร่เลยนะครับผมพี่อยู่จังหวัดอะไร จังหวัดอ่ะ <laughs> จังหวัดแบบ <coughs> อ่าชอบกินอะไร อ่าชอบกินอะไรใช่ไหมครับชอบกินข้าวครับผมแล้วก็ใช่ใช่ข้าวนี่มันเป็น อะไรที่แบบว่า ลึกซึ้ง อืมลึกซึ้งกินข้าวแล้วมัน มันอร่อยใช่แล้วพอกินข้าวเสร็จแล้วมันมันอิ่ม เออมันอิ่มมันอิ่มนะฮะต่อไปก็จะเป็นอ่าชอบใส่เสื้อผ้าแบบไหน เสื้อผ้าที่มันมีแขนมีแขนสองแขนแล้วก็อ่ามันมีรูสองรูอ่ะให้ใส่แขนเข้าไปแล้วก็มีรูอีกหนึ่งรูที่เอาไว้ใส่ตัวอ่าอะไรอย่างงี้นะถ้าที่ตอบดีๆก็จะเป็นอ่าแนว street American เอออะไรอย่างเงี้ยแนวแบบอเมริกาอะไรเงี้ยมันมันดูแบบ street street นิดนึงนะฮะก็ต่อไปก็จะเป็นเวลาว่างทำอะไรเวลาว่างอ่ะด้วยความที่เราอยู่ในวัยเรียนเนาะเราก็จะอ่าส่วนมากก็จะอ่านหนังสือน่าจะดีกว่านะเพราะว่าผมก็เพิ่งแค่สองขวบเองไงเออเพิ่งจะสองขวบปุ๊บก็ต้องอ่านหนังสือนะฮะเพื่อที่จะให้ได้เรียนทันเพื่อนนะครับผมเอออะไรประมาณนั้นเรียนที่ไหนเรียนที่โรงเรียนครับผมแล้วก็น้ำที่ชอบคือน้ำอะไร น้ำเปล่าครับผมน้ำเปล่าน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเปล่านั่นแหละฮะ <laughs> เออน้ำเปล่าเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาท่านผู้ชมอ่าเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยมานะฮะให้ท่านผู้ชมดื่มน้ำเปล่านะครับผมเวลารู้สึกแบบว่าหิวน้ำอะไรอย่างงี้นะฮะให้ดื่มน้ำเปล่าเท่านั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเราหิวน้ำแล้วเราไปกินไอ้พวกน้ำอัดลมทั้งหลายนะฮะมันอาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายได้ในภายหลังนั่นเองนะครับกีฬาที่ชอบคือกีฬาอะไรกีฬาที่ผมชอบนะครับก็คือผมชอบบาสเกตบอลนะครับผมต้องบอกกันเลยนะฮะแบบว่าเคาะเคาะ jump shoot อะไรเงี้ยเออ <laughs> เออนะฮะต่อไปก็เป็นชอบเรียนวิชาไหนเอ่อวิชาที่ผมชอบมากที่สุดจะเป็นวิชาฟิสิกส์นะครับผมเออเป็นการศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะและก็คำถามถัดไปนะครับผม จากคุณสยามนะครับ เมื่อกี้เป็นคำถามที่มาจากคุณฟิล์มนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะเออเมื่อกี้ลืมบอกชื่อนะครับผมคำถามแรกก็คืออ่าถามว่าพี่ชื่ออะไรนะครับผมผมชื่ออะไรกันเหรอผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมนั้นมีชื่อว่าสมหญิงสติงนอยนะครับผมอ่าแล้วก็คำถามต่อไปก็คือชอบเกมไหน แน่นอนครับผม Minecraft ครับ number one ครับผม ต่อไปก็คือพี่ชอบกินอะไรเหรอพี่ชอบกินอะไร ชอบกินข้าวครับ ต่อไปก็คือพี่อายุเท่าไหร่นะครับผม ผมอายุ สอง ขวบครับ เรียนอยู่ชั้นไหน เรียนอยู่ชั้นสองครับผม ใช่ชั้นที่สองนะฮะ อยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียนที่มีครูแล้วก็มีเด็กอยู่มากมายเลยครับ อ่า พี่หล่อไหมโอ้โหหล่อแน่นอนน่ะ เอาจริงหล่อแน่นอนน่ะ เออ ก็คือมันมีวันหนึ่งเว้ย ผมวิ่งขึ้นดอยใช่ไหม คือบ้านผมอยู่ใกล้ดอยไง แล้วพอมันใกล้ดอยปุ๊บอะผมวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปเสร็จแล้ว ผมก็แบบล้มอะล้มเสร็จปุ๊บผมก็แบบหล่อลงดอยอะนึกภาพออกปะคือแบบหล่อหล่อหล่อลงมาหล่อลงมาไหลไหลแบบไหลหล่ออะไหลหล่อแบบหล่อไหลอะไหลหล่อแบบหล่อไหลอะ <laughs> นึกภาพออกไหมเออนั่นแหละฮะท่านผู้ชม ก็สำหรับคำถามถัดไปนั่นก็คือจะมี Q and A อีกตอนไหน อันนี้ต้องบอกกันเลยว่ายังไม่มีกำหนดนะครับผมว่าในอนาคตข้างหน้าจะมี Q and A อีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องรอผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็คือพี่ได้รายได้จากอ่า YouTube บ้างไหม เอ่อในส่วนของรายได้จาก YouTube นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าผมไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยครับผมอ่านี่บอกตามความจริงเลยนะแปลว่าที่ผ่านมาคือโกหกมาเลยเหรอทุยไม่ใช่ เอ่อโทรศัพท์พี่ยี่ห้ออะไรสำหรับอ่ารุ่นโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับผมซึ่งเป็นอ่าแบรนด์ที่มาจากยี่ห้อ Xiaomi นั่นเองนะเออ Xiaomi Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นั่นเองคำถามที่หนึ่งจากคุณนนท์นะครับก็จะถามว่าเล่น Minecraft มานานเท่าไหร่แล้วครับเออเล่นมาตั้งแต่เป็น Embryo เลยอ่ะเอาจริง แล้วก็ในส่วนของคำถามที่สองนะครับไอดอลยูทูบเบอร์ในดวงใจคือใครครับ อ่าอันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็จะเป็น Hard Rocker นะครับพี่เอก Hard Rocker นั่นเองนะครับแล้วก็อันดับที่สองนะครับผมก็คือลุงพี่นะฮะแล้วก็อันดับที่สามก็คืออ่าในส่วนของคุณออยโรเบเกอร์นะฮะแล้วก็มาที่คำถามที่สามกันเลยนะครับไอดอลยูทูบเบอร์สาย Minecraft คือใคร ต้องบอกกันเลยว่าลุงพีแน่นอนครับผมเป็นลุงพีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาต่อกันที่คำถามที่สี่กันเลยนะครับเรามารวมตี้ด้วยกันอยู่นะครับเอ่อสี่นี่ไม่เชิงว่าคำถามนะถือว่าอ่าผมก็ต้องขอตอบรับไว้ก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับเออต้องบอกก่อนนะฮะใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับตอนนี้ผมใช้เป็น Xiaomi Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับต่อไปก็คือคำถามที่หกนะครับเป็นคำถามสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะต้องบอกกันเลยนะครับผมทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับถ้านับจากเปิดช่องก็นานมากแล้วนะตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าเริ่มทำจริงจังเมื่อกี่ปีใช่ไหมประมาณหนึ่งปีนะครับผมถ้าทำจริงจังอ่ะต่อไปเป็นคำถามไฮไลท์ครับผมท่านผู้ชม ซึ่งเป็นคำถามที่ผมไม่เคยให้ใครได้รับชมและไม่เคยให้ใครได้รู้มาก่อน ต้องบอกกันเลยว่าเป็นคำถามไคลแม็กซ์เลยแหละครับท่านผู้ชมสำหรับคำถามนี้ นั่นก็คืออยากเห็นบ้านพี่จังครับงั้นก็จัดไปครับผมท่านผู้ชมเอาเลยครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของผมแล้วนะฮะผมจะทำการเปิดบ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในสาม สอง หนึ่งเนี่ยครับผมและนี่ก็เป็นบ้านที่ผมอยู่นั่นเองครับผม <laughs> ก็ต้องขอบคุณคำถามจากทุกคนนะครับผมที่ได้เข้ามาถามคำถามกันด้วยนะครับก็สำหรับการตอบคำถาม Q and A ในคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับไปนะครับบ๊ายบาย